สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในชุดรอบเช้าในวันนี้ของเรานะครับในวันอังคารก็ผมไปได้พระมาหนึ่งถุงเลย นะฮะเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราคัดไปพร้อมกันนะครับ ในหน้าพระชุดนี้นะครับในช่วงเช้านะครับ พอได้พระมาปุ๊บผมเล่นให้เลย ผมไม่ยืดเยื้อแน่นอนนะครับ เล่นให้ทุกรายการนะครับ ความหลากหลายมีแน่นะครับ ในชุดเช้านี้นะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มต้นรายการแรกกันเลยกันพี่นะครับ ผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะครับ มาถึงผมชอบอยู่แล้วพี่นะครับ ในการใส่แหลกแบบแจกสะบัดนะครับ ในชุดเช้า รายการแรกนะพี่นะ เดี๋ยวดูนี่หน้าพระบ้านเป็นแบบไหน มันอาจจะมีความหลากหลายนิดนึงนะครับอยากให้พี่ๆได้ลองเลือกดูนะนะครับ อย่างเช่นรายการแรกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างรูปหล่อเนี่ย เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูเลยเนี่ยอย่างรูปหล่อดูดูความดูความวินเทจดูความเก่าในชุดถุงนี้นะครับแล้วพี่จะรู้ว่า ครับโอ้เดิมจริง ๆ ดูเนี่ย อันนี้เป็นเอ่อหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อโอดวัดจันเสนแม่นครสวรรค์นะใช่ดิเนี่ย เนี่ยพระครูนิสัยจริยคุณนะ นี่วัดจันเสน นี่เพิ่งเพิ่งได้มาพี่ในรอบเช้าเนี่ยดูเนี่ยดูความเก่าความวินเทจเนี่ยเอาสามร้อยผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรมากมายนะพี่ผมใส่ให้แหลกเลยนะเอาสามร้อย แล้วก็เนี่ยดูอย่างดูเขาเรียกมาเนี่ย อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะนะพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่จิโกนะครับโหดูความคมเนี่ยดูนิกเกิลเนี่ย เห็นไหมพี่ดูความคมพี่ดูนิกเกิลได้นะครับ สิ่งที่เราบอกได้คือความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่นะครับ อ่าศูนย์หกนะ ผมเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับนี่ดูเนี่ยดูเนื้อผ้าดีไหม แล้วเป็นไปรอยจานมือนะเห็นไหมแผ่วๆเนี่ยอรหัง น่าจะยุคต้นไหมถ้าเป็นร่องรอยการจานมือแบบนี้น่าจะเป็นยุคต้นใช่ไหมพี่นะครับไอเรื่องความรู้เกี่ยวกับเขาเรียกนะเกี่ยวกับสมเด็จอรหังนี่ผมก็ยังความรู้ไม่ไม่ไม่ถึงการเท่าไหร่นะครับแต่ให้พี่ๆได้ลองรับชมดูพี่เป็นพระบ้านนะครับนี่ มีรอยจานมือครับ เห็นไหมจานเก่าๆเลยนะ เอางี้แล้วกันพี่เอาสามร้อย สมเด็จอรหัง นี่บ้านๆพี่เอาสามร้อยนะครับรัวๆไปให้นะอ่ารัวๆไปให้นี่อะไรเนี่ย เหรียญอะไรเนี่ย อืมบางมากพี่ดูเดียว นะครับหลวงพ่อธรรมจักรอืมนี่ครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาทองมูลนี่ดูดอกจันตรงฝ่ามือเนี่ย ดอกจันสวยคมชัดลึกนะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่ ก็สภาพอาจจะโดนแขวนโดนใช้มาบ้างนะพี่นะพอสมควรแล้วสามร้อย สามร้อยบาทนะครับพระกิ่ง อันนี้เป็นพระกิ่งด้านล่างมีมีอักขระ นะครับอ่าด้านล่างก็จะมีอักขระอักขระด้วยนะนะครับเนี่ย นะครับพระกิ่ง เป็นพระกิ่งของหลวงพ่อทบครับพี่ นะ เนี่ยทบทบนะ เนี่ย พระกิ่งนะครับ พระกิ่งเอา เอาห้าร้อยนะพระกิ่งนะห้าร้อยบาทนะครับ เอ่อเหรียญอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะพ่อเงินนะครับว่าแล้วหลวงพ่อเงินผมเห็นแวบๆมีน่าจะมีประมาณสององค์นี่ไงหนึ่งองค์นะครับแล้วเหรียญกลมอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งเล่นไปแล้วนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ย ในบ้านนี้เขาเก็บวัดดอนยายหอมแบบเดิมๆเลยพี่ เห็นไหมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเหรียญเสมาเนี่ยครับอ่าลมดำเดิมๆเอา เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับ อันนี้เนื้อผงไอ้หลวงพ่อกลวยพี่ นะอันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะขุนแผนขี้หงพาย นะครับพี่พี่ขุนแผนขี้หงพายนะครับผมก็รูดให้เลยอ่ะสามร้อยบาทอีกเช่นเคยนะครับตามคำขอนะครับอ่าตามคำขอเราก็จัดให้ ขี่หงพายพี่ยันเดิมยันลึกเห็นไหมหลังเขาจะยันลึกนะครับแต่มีความเก่านะครับมวลสารไม่เป็นเม็ด เอาสามร้อย ง่ายๆดีพี่นะพ่อกลวยพ่อกลวยผมอันนี้ผมได้มาคู่กับเหรียญนี่นี่เหรียญที่แขวนอยู่เขาไปใส่ตลับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเป็นตลับคล้ายๆแบบอะไรจิวเวลรี่เหรอร้านร้านจิวเวลรี่ปะเนี่ยแล้วดูตัวหนังสือนะผมไม่มั่นใจว่าว่าจะเป็นย้อนปีไหนอะไรยังไงนะพี่นะต่อหน้าพ่อกลวยผมไม่เป็นจริงๆนะไม่เป็นเลยนะครับแต่แค่ว่าอาศัยแบบได้เดิมมาดูดิแล้วดูผิวดูพันดูธรรมชาติเหรียญเห็นไหม คือเหรียญแบบนี้มันไม่ใช่เหรียญถอดไอ้หน้าเล็กเล็กเรียวๆบางๆอะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่พี่แต่ผมไม่รู้ว่าปีไหนเจ้าของเขาใส่ห่วงไว้ด้วยนะ นะเจ้าของเขาใส่ห่วงคู่ตัวไว้ด้วยนะครับ แต่มันปีสองหนึ่งนะพี่ยาวเขาเขียนไว้ตรงเนี้ยอ่าปีสองหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้จะออกปีนั้นปีนี้ปีไหนนะเพราะเราไม่เป็นนะครับ แต่หลังสวยมากครับพี่มันไม่ใช่เนื้ออัปปาก้าใหม่อะนะอัปปาก้าใหม่เลื่อมๆลื่นๆอันนั้นอันนั้นเราเคยเจอบ่อย อันนี้เอาห้าร้อยแล้วกันพี่นะครับหลวงพ่อกลวย พ่อกลวยเอาห้าร้อยบาทนะครับ พระหลายรายการเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยผมยังไม่รู้เลยคืออะไรเนี่ยนะครับ เขาว่าเป็นหินนะนะครับเออเขาว่าเป็นหินอะไรเขาเรียกนะ อ่าไอเนี้ยอะไรนะ อะไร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 ทั้งกู่ฮอดอะไรนะเนี่ยเขาว่าเป็นหินนะ เนี่ยหินส้มๆออกส้มๆเลยพี่เป็นหิน นะครับเออเป็นหิน นะเป็นพระลีลาดูการแกะเลยดูการแกะหินเลย ผมไม่เคยเจอเหมือนกันพี่นะครับเออไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับเขาบอกกู่ฮอดนะ นะครับเออกรุฮอดเป็นหินเนี่ยดูดิความใสเนี่ย นะครับเออความใสเนี่ย เอา เอาไปสามร้อยกู่ฮอดนะครับสามร้อยไม่รู้ว่านะครับจะอะไรยังไงนะครับใครเป็นก็จัดไปนะครับเออใครเป็นก็จัดไปอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มีโรยอ่าเขาเรียกนะเนี่ยมีปางประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับมีสามปางเลยนะเป็นของหลวงพ่อจรัญไหมหรือหลวงพ่ออะไรพี่เขามีโรยเขาเรียกอะไรนะ อ่าเขาจะโรยผงพุทธคุณด้วยนะเนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดดำๆนะ ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะเอาจริงเพราะ <laughs> นะเหมามาไม่เคยคัดเลยพี่นะได้มาแบบนี้เลยนะเอาเอาอะไรเดียวไอ้เก๊เขาไม่เก๊อยู่แล้วนะแต่ผมบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยนะพี่อาจจะมีความลึกลับหน่อย เอาสักสามร้อยแล้วกัน เผื่อท่านใดรู้หลวงพ่อจรัญป่ะพี่วัดอัมพวาป่ะใช่ไหมหลวงพ่อจรัญไหมลองดูนะใช่หรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้เป็นการแค่การคาดเดาเฉยๆนะครับสิ่งที่เราได้มาแล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้พระลีลาหลังหลังกาบหมากหลังกระดานนะ เนี่ย มีทองบางๆด้วยพี่ เห็นไหมศิลปะพระชาวบ้านพี่ดูดิมีทองบางๆด้วยนะเนื้อคลาสสิกครับพี่พระแท้อยู่แล้วนะครับแต่ผมไม่รู้กูไหนเนี่ย เห็นไหมหลังกระดานหลังกาบหมากอะไรประมาณนี้นะเอาเอาสามร้อย สามร้อยนี่อะไรเนี่ยถ้ำเสือเหรอใช่ไหม เช้านี้แบบพระเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับยังงัวเงียวเลยนะโอ้เพิ่งได้มาเลยพี่นะครับได้มาหัวจัดให้เลยดิเนี่ยดูดิถ้ำเสือเนี่ยแห้งแก๊ก เห็นไหมถ้ำเสือไหมแล้วมีแล้วผิวนี่ออกออกวิบวับวิบวับด้วยนะนะครับเออไม่รู้มวลสารชนิดใดนะดูดิ ประกายขึ้นมาเลย ถ้ำเสือเนื้อสวยจริง นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะถ้ำเสือ เอาห้าร้อยถ้ำเสือขอขอความประกายแวววาวหน่อยนะครับอ่าขอความประกายแวววาวหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้พระสมเด็จโอ้โหพี่เคยดูเนื้อกายศาสตร์ไหมเนี่ยดูเนี่ย ดูเนื้อหลังเนี่ย โอ้โหพี่เนื้อด้านหลังต้องยอมเขาเลยอะนะครับเห็นไหมเคยเห็นแผ่นกายศาสตร์ขนมกายศาสตร์ไหมนี่พี่ลองนึกดิพี่ลองนึกภาพประกอบดินะครับยังไงอย่างนั้นเลยพี่เออยังไงอย่างนั้นเลยพี่ดูดิแล้วดูการใช้ของเขานะนี่พระชาวบ้านนะครับอันนี้มีหูด้วยนะ นี่ อกกระบอกพิมพ์ใหญ่แน่นอนพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดละครั้งอกกระบอก โอ้โหพี่ดูโซนเนื้อดิ เนี่ยฝุ่นยังเกาะอยู่เลยผมไม่สามารถโกหกได้พี่นะครับมันเป็นพระบ้านพี่ดูฝุ่นเนี่ยฝุ่นละอองยังเกาะอยู่เลยเนี่ย ดูรอยตัดด้านข้างรอยคูดมวลสารนะครับมวลสารหลุดล่อนเป็นพลูเป็นโลเป็นโพรงใช่ไหมโอ้โห นี่ครับสวยๆขอห้าร้อยแล้วกันพี่นะครับพระสมบูรณ์ไม่หักไม่บิ่นไม่แหว่งนะครับเส้นบังคับพิมพ์คม ขอห้าร้อยบาทนะครับเนื้อกระยาศาสตร์นะครับ มีอะไรอีกไหมอ่ามีอะไรอีกไหมนี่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 พระดีลาปางอะไรนะเถาวันเถาวันนะเนี่ยดูผิวดิ อ่าพี่ดูผิวดูฝุ่นได้เลยนะครับผมไม่มานั่งแบบว่าเขาจะไม่มานั่งสร้างเรื่องหรอกพี่นะบ้านๆเลยพี่เอ้ยนะบ้านๆอะไรพี่เอ้ย เป็นของกำแพงเพชรครับพี่ นะครับเนื้อดินแบบซุ้มกอไปแล้วนะครับ เอาเอาสามร้อยนะครับลีลาเถาวัลย์เลื้อยอะไรเนี่ยนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหลอดตะกรุดสายสิญจน์นะ ใช่ไหมเนี่ยแต่เขาเขียนว่าเนี่ยวัดตะโกนะ มาพร้อมสายสิญจน์นะพี่มันมีสายสิญจน์ด้านในนะครับแล้วก็พยัญแล้วตรงนี้เขาเขียนไว้เนี่ยวัดตะโกนะครับใครรู้ว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อรวยหรืออะไรยังไงนะเล่นหรือไม่เล่นนะเอาสามร้อยแล้วกันนะครับได้มาแบบพร้อมหลอดแบบนี้เลยพี่ สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็ได้ปูโต๊ะเข้ามาพี่นะอันนี้ก็ดูง่ายนะปูโต๊ะเนี่ย เห็นไหมปู่โตก็ดูง่ายนะครับนี่วัดประดู่ฉิมพีดูดิ อันนี้เขาเรียกว่านะครับ นี่นี่มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งในพี่นานับเห็นไหมร้อยสิบเอ็ดปีป่ะ หลวงปู่โต พระแบบเดิมๆเลยพี่ หิ้งหิ้งเดิมๆฝุ่นอยากย่ายยังติดอยู่เลยเอาสามร้อย แล้วสามร้อยบาทนะครับสามร้อยลูกอมมาพี่ลูกอมชมพูนี่เขาเรียกว่าประหลาดปานไหมเนี่ยลูกอมประหลาดปานนะพี่นะครับนะโอ้โหผิวสุดยอดเลยพี่นะครับนะแตกปลายเป็นใยแมงมุมเลยพี่เห็นไหมนะครับเออออกอมชมพูแตกปลายเป็นใยแมงมุมเลยเอาไปสามร้อย สามร้อยนะครับอันนี้เป็นเล็บมือ ดูแต่ละองค์นี้ที่ผมได้เนี่ยโอ้โหนี่กลิ้งกลิ้งต้องไว้ด้านบนนะครับเออกลิ้งนี่ดูเนี่ยเล็บมือแล้วพี่ดูคราบรักได้เลยรักแห้งจริงหรือเปล่าอ่ารักดำรักแห้งจริงหรือเปล่านะครับเห็นไหมแล้วเนื้อพระเป็นแบบไหนเนื้อพระมีความเก่าหนึกนุ่มจริงหรือเปล่า นะครับเล็บมือแบบนี้นะครับมวลสารแน่นๆแบบนี้เอาไปสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่อันนี้คือต้องใช้คำว่ากรอบเพราะเก่าอุ้ยกรอบเพราะเก่าหน่อยนะโอ้โหแม่งพี่หยิบลูกมือเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกลวยพี่นี่ตัวยันหลวงพ่อกลวยนะ เนี่ยยันนะ นะครับยันหลวงพ่อกลวยอันนี้แบบเขาเรียกอะไรแบบเดิมๆจริงๆนะครับจะไปตีให้เก๊ก็เก๊ไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันจะเก๊ลงยังไงล่ะพี่นะครับธรรมชาติสักขนาดนี้ หลวงพ่อกลวย นะครับพี่พี่จ๋าขุนแผนนั่งกุมารหลวงพ่อกลวยเนี่ยยันหลวงพ่อกลวยไหมเนี่ย ยันเนี่ยวูดแล้วตวัดขึ้นเนี่ย โหที่สุดๆนะครับไม่หักไม่บินด้วยนะครับอยู่ในฟอร์มเดิม เอาไปสามร้อยไปนะเช้าเช้าเก่าแบบเก่าห่วงหักอะนะครับสามร้อยบาทนะครับพระคง พระคงอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นกรุไหนนะนะครับเป็นพระคงลำพูนแน่นอนนะครับแต่เขาคือหลายที่เหมือนกันนะครับแต่พระองค์นี้พี่ต้องยืนยันและยอมรับความสวยของเขานะครับพี่ดูใบโพเลยแต่เนื้อต้องแห้งนะนะครับโดยโดยส่วนตัวช็อตเด็ดพระเครื่องจะเลือกเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อแห้งพิมพ์คม เห็นไหมเนื้อแห้งพระคงเนื้อแบบจะไม่แบบว่าลื่นๆไหลๆนะครับเนื้อพระคงจะแห้ง อาจจะเป็นกรุเทศบาลหรือกรุไหนดูความคมของใบโพเลยใบโพกิ่งก้านเห็นไหมคมกิ๊บเลย เอาห้าร้อยบาทนะครับคมจริงนะครับผมก็คมจริงนะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ย สมเด็จอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะแต่องค์นี้จะเป็นของ เอ่อเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยครับพี่นะหลังคล้ายๆหลังขึ้นกระดานหน่อยๆนะ เห็นไหมคล้ายๆหลังขึ้นกระดานหน่อยๆครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นแก่ปูนเปลือกหอยครับพี่นะสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ พระบางเจี๊ยบเลย นะครับหลังขึ้นกระดาน เอาสามร้อยนะครับวัดระฆัง สามร้อยบาทนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหนี่เป็นของหลวงพ่อนี่พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับนี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะรูเสียบเดิมพี่ เนี่ยดูหน้าดูตาดิพี่นี่ครับเออนี่เนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน เนื้อว่านเก้าเจ็ดเอาสามร้อย นี่ผิวบ้านๆพี่เอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันแต่เป็นพิมพ์ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนะ นะครับเป็นพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์เล็กครับพี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าปีอ่า หลังอู่นี่หลวงพ่อทาบไหม ใช่หลวงพ่อทาบไหมหลังอู่แบบเนี้ย บางทีผมยังไม่ได้ดูข้อมูลนะนะครับเห็นเป็นหลังหลังอู่เห็นหลวงพ่อทาบบอกพ่อทาบหลังอู่นะครับใช่ไหมไม่รู้ใช่หรือเปล่านะห้าร้อยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมไป หาข้อมูลก่อนนะพี่นะเพิ่งได้มาครับพี่นะครับเพิ่งได้มาเลยเนี่ยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วอันนี้จะมีการลงรักปิดทองไว้นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพี่หลังแบบ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบ เอาเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับอันนี้อะไรเนี่ยหูหนาปึ๊กเลยพี่ดูดิดูตลับดิ แค่ตลับพี่ก็คุ้มแล้วตะกรุดนะครับอันนี้เป็นตะกรุดใบลานนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับตะกรุดใบลานนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับพี่ดูดิใบลานเนี่ยดูการขมวดเนี่ยไม่ต้องงัดแงะหรอกพี่อันนี้ดูรู้อยู่แล้วนะครับมองเห็นเลยเป็นเครื่องรางครับพี่เจ้าของเขาใส่ไว้เห็นไหมตลับพุกด้วยนะ นะครับตลับพุกนะครับไม่ใช่ตลับสแตนเลสนะอันนี้ตลับพุกเนี่ยตลับตัดเห็นไหมเนี่ย เอา เอาไปเอาไปสามร้อยอ่ะนะครับเอาไปสามร้อยอ่ะนะครับผมไม่รู้จะขายยังไงอ่ะพี่นะครับแล้วก็มีพ่ออันนี้เป็นพ่อผางนะครับโอ้โหสภาพก็อย่างว่าแหละพี่นะผ่านการใช้งานนะครับ คือถ้าจะพูดถึงเรื่องพุทธคุณพี่เขาแท้อยู่แล้วในเรื่องแท้เขาแท้แน่นอนละพี่ดูชาวบ้านเขาใช้ดิ นะเรื่องแท้เขาแท้แน่นอนครับพี่นะต้องเอาไว้ใช้พุทธคุณ นะครับถ้าพระโซนนี้นะต้องใช้พุทธคุณครับพี่ โอ้ยเอาสามร้อยพ่อผาง นะครับหน้าพระก็หลากหลายยังเลยนะครับองค์นี้เป็นมเหสวนพิมพ์ใหญ่เนี่ย โอ้โหแล้วดูเนี่ย เนื้อแก่ตะกั่วเนี่ยเป็นไงนะครับมเหสวนพิมพ์ใหญ่ นะครับพี่จ๋ามเหสวนพิมพ์ใหญ่ เป็นไงเนื้อโอ้เนื้อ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 เด็ดจริงพี่นะครับไม่ใช่พระทั่วไปเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แบบสเปซสปะเลยพิมพ์ใหญ่นะครับนี่พระชาวบ้านนะครับ ดูรอยเทเดแล้วดูแล้วดูความเก่าของเนื้อนี่พี่ดาวพี่ดูร่องรอยในการเทแล้วดูความเก่าของเนื้อ เก่าจริงพี่ เอาเอาห้าร้อยนะครับไม่เห็นส่วนนะขอนิดนึงนะขอห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้จริงๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยพี่ พระรัตนะนะครับนี่ทองดูง่ายเลยนะ นะครับเออนี่ทองดูง่ายนะพระรัตนะครับพี่ดูทองเลยไหมทองรัตนะ ด้านในเขาจะจะเป็นสำริดนะ นะใช่ไหมด้านในเนี่ยนะครับพี่ดูเขาเคลือบไปดิทองรัตนะนี่เป็นแบบนี้เลยพี่ดูดูดูคาบได้เลยเนี่ย โอ้พระแบบนี้เขาเรียกพระชัดเจนพี่อุดยังอยู่นะ เห็นไหมอุดยังอยู่นะ เขาเรียกว่าพระชัดเจนนะครับพระรัตนะเอาห้าร้อยองค์ใหญ่นะพี่ทรงเครื่องเห็นไหมเนี่ยดูดิการแต่งองค์ทรงเครื่องไม่ใช่พระถอดไม่ใช่พระเก๊ครับพี่นะครับพระบ้านเอาห้าร้อยบาทนะครับพระรัตนะนะครับห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ปู่สุขครับพี่อันนี้เป็น อ่าบัวห้าเม็ดนะพี่นะหลังหลังยันกลับปะแบบเนี้ย เนี่ย มีลงในหนังสือนะพี่นะครับพิมพ์นี้นะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยเหรียญ เหรียญเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญแบบเขาเรียกนะเป็นเหรียญขอบแบบเก่าๆขอบกระบอกนะเนี่ย เหรียญขอบกระบอกครับพี่นะครับเอ่อเหรียญพระครูวิทูลธรรมสารนะครับ พระครูวิทูลธรรมสารเอาเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่ขอบกระบอก เนี่ยเหรียญแบบเหือเหือแบบใช้มาเลยพี่นะครับไม่มีบวมเนี่ยเดี๋ยวเอียงให้ดูเนี่ยเอาไม่มีบวมนะครับเดี๋ยวจะหาเหรียญบวมเนี่ยเห็นไหมไม่มีคำว่าบวมครับพี่ขอบกระบอกนะครับ เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับผงสุพรรณนะครับนี่ก็สวยนี่นี่ก็ได้เดิมมาเนี่ยเห็นไหมดูข้ามหิ่งหิ่งเนี่ยพระผงสุพรรณครับพี่ นี่ดูที่พื้นเนี่ยที่พื้นเหมือนมีเสี้ยนวิ่งเห็นไหมเหมือนเป็นเส้นเหมือนบล็อกเหมือนเป็นบล็อกไม้อะเห็นไหมที่พื้นเห็นไหมจะเป็นเส้นขนแมววิ่ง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 เห็นไหมพื้นที่ระหว่างที่แบบว่าเป็นพื้นที่อ่ะจะเป็นเหมือนคล้ายเส้นขนแมวเลยพี่นะด้านหลังรอยนิ้วมือเห็นไหมรอยนิ้วมือในการกดจะห่างๆนะครับเห็นไหมรอยนิ้วมือในการกดห่างๆครับพี่นะรอยตัดเฉียงชัดเจนนะครับรอยสับเฉียงชัดเจนเอาไปสามร้อย สามร้อยบาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นเอ่อ ไม้ ไม้คูไหมหลวงปู่ภูนะ ใช่ไหมใช่ไม้คูไหม เนี่ยได้ในบ้านนี้แบบแปลกๆเยอะพี่ดูดิเนี่ยเป็นไงแห้งเก่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแห้งจนเอ่อเชือกนี่จะเปื่อยป่นเลยนะ ดูดิไม้เชือกเปื่อยเลยน่าจะเป็นไม้คูพี่นะครับหลวงปู่ภูอ่ะ นะครับปู่ภูวัดอินนะพี่นะครับไม้คูนะ เอาห้าร้อยเอาจะไม้คูไม้อะไรกันเนี่ยนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับนี่หลวงพ่อเลยนะ นี่หลวงพ่อคูณเนี่ยพี่นะเจริญพรบนนะครับหลวงพ่อคูณเจริญพรบน ปีสามหก นะครับปีสามหกพี่นะครับเอา เอาเมตตามหานิยมนะเอาสามร้อยหลวงพ่อคูณ สามร้อยบาทนะครับพ่อคูณสามร้อย แล้วก็พระปิตานะครับ ถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงคือพระปิตาแบบเนี้ยพี่นี่ดูเนี่ย เป็นพระปิตาทรงคล้ายๆวัดห้วยจระเข้นะครับซึ่งมันมีความเก่าเห็นไหม อ่าซึ่งมีความเก่ารอยเดือยนะครับร่องรอยช่อนะครับซึ่งองค์นี้นะพี่นานะเป็นวัดห้วยจระเข้นะนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดู นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูดังท่านก็บอกไปอีกวัดนึงนะครับมันอันนี้มันหาข้อยุติเดี๋ยวผมจะลองดูใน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 ระบบให้นะนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองดูในระบบแต่เขาจริงๆเขาตีเป็นวัดห้วยจระเข้พี่ปู่จันวัดห้วยจระเข้ประมาณโซนนี้นะ เนี่ยโซนนี้จะประมาณเนี้ยพี่นะครับเห็นไหมพ่อปู่จันพ่อเชยพ่ออะไรเงี้ยเนี่ย เนี่ย นะครับลองเข้ามารับชมดูแล้วกันพี่นะครับเอาสามร้อยง่ายๆนะครับลองตัดสินใจดูนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพ่อกบ ผมมาเร็วไปเร็วพี่นะครับเพราะว่าได้มาชุดนึงผมให้หมดเลยเนี่ยอันนี้เป็นพ่อกบนะ พ่อกบอ่าทองหนึ่งนะครับพ่อกบทองหนึ่งคือราคาแบบอย่างว่าราคาบ้านๆอย่างเรานะครับในราคาแบบ ใช้คำว่างบประมาณน้อยเราก็ซื้อกันได้นะครับในราคาหน้าพระแบบบ้านๆเลยนะเอาสามร้อยเนี่ย นะครับงบน้อยแต่ก็ได้บูชานะครับอยู่กับผมช็อตเด็ดพระเครื่องครับพี่นะครับแบ่งปันตลอด นะครับแบ่งปันตลอดครับพี่นะครับสวยบ้างไม่สวยบ้างนะพี่นะนะว่ากันไปเนาะว่ากันไปอยู่ที่ความชื่นชอบนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยอันนี้เป็นขุนแผนนะครับแต่เป็นของหลวงพ่อมุ้ย นะครับเป็นเนื้อชินนะนะครับเป็นเนื้อชินทองยังเดิมๆอยู่เลยพี่ เนี่ยเป็นขุนแผนเนื้อชินนะครับเป็นของหลวงพ่อมุ้ย ทั่วไปก็ไม่มีให้เห็นด้วยนะนะครับทองบางๆนะครับ คือมันมีความเก่าแบบเขาเรียกอะไรความเก่าแบบความคลาสสิกปนมาด้วยพี่ดูดิ เอาสามร้อยพ่อมุ้ยขุนแผนนะครับเคยเจอไหมไม่เคยเจอหรอกนะครับแล้วก็นี่ อันนี้ก็ใส่กรอบใส่แบบดูในหนาแน่นนะครับแล้วเนื้อนี่สวยจริงนะครับอ่าซุ้มกอนะนะครับพี่พี่จ๋าซุ้มกอพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมใส่กรอบแขนนี่ไม่ต้องมองเลยพี่นะครับนี่เอียงกระแสงให้ดูเลยความลึกอ่ะนะความลึกนี่ต้องเอียงกระแสงให้ดูเลยพี่ นะครับด้านหลังแร่มะขามเป็นเม็ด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 เลยพี่ เห็นไหมแร่มะขามเป็นเม็ดเลยพี่เอา เอาห้าร้อยซุ้มกอ นะซุ้มกอของห้าร้อยบาทนะครับพ่อปานนี่ได้มาองค์นึง แต่พิมพ์แบบสวยมากเลยนะดูดิ นะครับได้มาองค์นึงโหวันนี้พระถือว่าพระโอเคอะพี่นะเออในชุดเช้านี้นะที่ได้พระชุดนี้มาดูดิ นี่ดูก้อนพ่อปานเนี่ย เป็นไงพระพระชาวบ้านมันมีความแตกต่างนะครับมันไม่เหมือนพระทั่วไปไงเนี่ย เอาห้าร้อย นะครับพ่อปานเนี่ยดูรอยปาดเดิมๆพี่ มวลสารเดิมรอยปาดเดิม ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทปู่ทวดอันนี้เป็นเนื้อเหลืองหล่อวัดจ้ะพี่ศูนย์ห้านี่หูแพรดูหน้าเลยคมเห็นไหมจีวรคมพวกนี้พระพวกนี้พี่ดูบัวบัวจะเป็นสามเหลี่ยมอ่ามันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนูนขึ้นมาพี่นะครับพี่เคยเห็นเอาแบบว่าคล้ายๆเอ่อหัววัวไหมเขาจะเป็นแบบเนาะมีเขามีเขาแล้วก็มีสามเป็นสามเหลี่ยมเหมือนหัววัวเห็นไหม เออเป็นสามเหลี่ยมเหมือนหัววัวเลย ปู่ทวดเดี๋ยวพี่เนื้อเหลืองหล่อวัดนะครับนี่ดูดิโซนเนื้อเหลืองเขาจะมีสองโซนพี่มีเนื้อแดงมีเนื้อแดง น้ำเนื้อแดงแล้วก็เนื้อเหลืองนะครับเอานี้เป็นโซนเนื้อเหลืองครับพี่นะจะเนื้อไหนก็ได้ขอให้ถึงยุคอ่ะนะฮะจะเนื้อไหนก็ได้ครับพี่นะครับพี่ดูหน้าดูตาดิพระแบบไม่ใช่พระแบบอันนี้พระเดิมๆมาเลยนะเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยเหลืออีกสององค์ องค์นี้ขอขอราคานิดนึงพี่เนื้อเหลืองอันนี้สวยพี่นะครับอยู่ในกรอบที่เขาแขวนเลยนะเอาเก้าร้อยนะครับขอแยกมาองค์นึง แล้วก็อันเนี้ยผมดูเป็น จริงๆผมดูเป็นนี่นะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์ชาวบ้านไหม นี่ผมยังไม่ได้แยกแยะเขาเลยนะนะครับนี่พระแล้วพระอย่างนี้มันจะไปเก๊ไงพี่นะเขาไม่ถอดหรอกนะพระแบบนี้จริงๆเนี่ย แล้วจริงๆหลวงพ่อเงินพิมพ์โซนแบบนี้นะเขาไม่ถอดอยู่แล้วนี่น่าจะเป็นสายอนุรักษ์ครับพี่พิมพ์ชาวบ้านนะครับอ่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านพี่ดูรอยเดือยเดียพระแบบนี้นะครับตามทั่วๆไปเขาไม่ถอดกันเพราะว่าอ่ามันเป็นอาจจะแบบว่าเป็นเป็นความนิยมส่วนส่วนเอ่อส่วนน้อยนะครับส่วนมากเขาเล่นพิมพ์ขี้ตาแบบตามหลักเลยสามชายสี่ชายห้าชายนะครับพิมพ์นิยมนะครับมีมือรองไม่มีมือรองนะครับแต่พิมพ์แบบนี้นะพี่นะแล้วเขาอาจจะมีการจัดสร้างแต่แค่ว่าจะได้รับความนิยมหรือไม่ได้รับความนิยมแต่เป็นพระบ้านๆเนี่ยพี่ดูดิ เอา โหนี่อันนี้แบบน่าอนุรักษ์ไว้นะมันไม่มีพี่น้ำทั่วไปไม่มีอันนี้หลวงพ่อเงินเลยครับพ่อเงินบางคลานพี่ ด้านบนเห็นไหมหล่อแบบว่าไม่สวยเห็นไหมเขายังมีรอยแต่งตะไบเนี่ย เอาห้าร้อยพี่นะครับ รายการสุดท้ายแล้วไหมนะครับรายการสุดท้ายก็วัดเกตนะครับวัดเกตตรงนี้นี่พี่ดูเนื้อแล้วกันนะครับดูฐานนี่เป็นเรือไหมนะครับเห็นไหมปลายหัวจะเชิดเป็นเรือ นี่ อันนี้น่าจะเจ็ดชั้นนิยมครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับพี่เจ็ดชั้นนิยม ดูรอยแขวนรอยใช้ได้หูเป็นพระจันทร์เสี้ยวเลยไหมแล้วเนื้อโซนเนื้อขอบกระจกเป็นไงคม เห็นไหมขอบกระจกคมพระพวกนี้มันมีมิติพี่ดูรอยเขาแขวนเนี่ยดูข้ามเหือละอองเหือละอองเห็นไหมแล้วอาจจะมีอ่าป่าปนเนื้อจะหนึกครับพี่นะครับอ่าเนื้อจะหนึกนุ่มนะพี่อาจจะมีคราบเหือคราบใครป่าปนลงไปในเนื้อพระบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับพี่พระองค์นี้สวยจริงนะผมขอราคาเก้าร้อยบาทนะพี่นะเป็นราคาในองค์สุดท้ายของเราในชุดเช้านี้นะครับเชื่อผมเถอะพี่นะครับผมไม่ได้เปิดราคานี้แน่นอนนะครับนี่ชุดชุดช่วงเช้านะครับอ่าเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ